สวัสดีครับ ผมอิทธิพัฒน์บริษัท แลนเด็กซ์ วันนี้จะมา unbox กับแนะนำวิธีใช้นาฬิกาแขวน SEIKO รุ่นนี้ นะครับ เป็นรุ่น QHL ศูนย์ แปด ศูนย์ S นะครับ ขนาด สิบคูณสิบห้า นิ้วนะครับ ขอบสีเงิน ท้ายที่ S เป็นขอบสีเงิน นะครับ เป็นนาฬิกาแขวน จะว่าแขวนหรือตั้งโต๊ะขนาดใหญ่ก็ได้นะฮะ ใช้ถ่าน เอ เอ ทั้งหมด สาม ก้อนนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามา unbox กันดูนะฮะ จากการแกะกล่องออกมาก็จะมีตัวกันกระแทก ตามสไตล์ SEIKO นะครับ มีถ่าน ให้อยู่ในซ็อกเก็ตนี้ สาม ก้อนเลยนะครับ แล้วก็มีตัวแขวนตัวห้อยให้ในซ็อกเก็ตฝั่งนี้ นะครับ ทีนี้ จากนี้นอกจากตัวถ่านที่เขาให้มานะครับ ตัวเครื่องนาฬิกานะครับ จะเป็นลักษณะนี้ มีคู่มือ อย่างหนานะครับ เป็นคู่มือภาษาต่างๆมาให้นะครับ โอเค เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ตัวเรือนเป็นพลาสติกนะครับพ่นสีเงินมาอย่างดี ด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง มีขาตั้งสองข้างลักษณะนี้นะครับ เปิดปิดนะครับ ตัวถ่านนะครับ แนะนำให้ใช้ถ่าน จี เอ็ม Cell นะครับ เป็นถ่านสำหรับนาฬิกาเรา นะครับ เป็นถ่านที่ผลิตขึ้นมาเฉพาะนาฬิกาโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็สำหรับตัว ปุ่มก็จะมีปุ่ม Time Date Set นะครับ ตัวนี้ ปุ่ม Up ปุ่ม Down แล้วก็ Celsius Fahrenheit นะครับ แล้วก็ปุ่ม Reset ที่ต้องใช้เข็มกด นะครับ มีตัวห้อยมาให้นะครับ ขนาดตัวเครื่องนะครับ ถ้าเป็นเซนติเมตร นะครับ ความยาวอยู่ที่ สามสิบแปด เซน นะครับ ความสูง อยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ โดยประมาณก็จะค่อนข้างใหญ่สำหรับการตั้งโต๊ะนะครับ เมื่อเราใส่ถ่านเข้าไปนะครับ อ๋อ รุ่นนี้ไม่ได้มีปลุกนะครับ ก็จะ ไม่ได้มีเสียงสัญญาณปี๊ดๆอะไรออกมานะครับ เอาละ มีฟิล์มกันกระแทกอย่างดีมาให้นะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งาน เอาละครับ เดี๋ยวจะลองกดไล่ตั้งแต่ time set นะครับ วิธีการ ตั้งเวลานะครับ เรากดไล่ปุ่มแรกจากขวามานะครับ เป็น time date set นะครับ กดค้างไว้นะครับ สอง วินาทีก็จะขึ้นว่าเป็น สิบสอง ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เรากด up down เลื่อนเอา นะครับ up down หรือถ้าวน up ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็น สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ นี่แหละครับนะครับ แล้วก็มากด set หนึ่งทีนะครับ มาตั้งเวลานะครับ มีสัญลักษณ์ เอ เอ็ม พี เอ็ม ชัดเจนนะครับ เซตหนึ่งทีตั้งนาที เซตหนึ่งทีตั้งวินาทีนะครับ กด up หรือ down ในแต่ละทีก็จะเป็นศูนย์นะครับ กดเซตหนึ่งทีเป็นตั้งปีนะครับ เซตหนึ่งทีจะสังเกตไหมว่าเซตเที่ยวนี้ ถ้าเรากด up หรือ down นะครับ มันจะสลับ เราสามารถสลับเลือกว่าจะเอาเดือนมาอยู่ข้างหน้าหรือวันไปอยู่ข้างหน้าได้ นะครับสำหรับผมขอเลือกมันไปอยู่ข้างหน้านะครับ กดเซตหนึ่งทีก็มาตั้งมันนะครับ เซตหนึ่งทีก็มาตั้ง day นะครับ เซตหนึ่งที อันนี้คือ time zone adjustment นะครับสำหรับประเทศไทยคือบวกเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับ กดเซตหนึ่งทีก็จะเป็นภาษานะครับ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน อิตาลี เนเธอร์แลนด์ รัสเซีย นะครับ แล้วก็วนกลับไปที่อังกฤษ นะครับ เลือกภาษาได้ตามนี้นะครับ ตัวภาษาเนี่ยจะแสดงผล ไอ้วันของอาทิตย์เนี่ยฮะเป็นภาษานั้นๆนะครับ แต่ภาษาไทยไม่มีนะครับ กดเซตอีกทีหนึ่งก็คือจบนะครับ แล้วก็เลื่อนมาถึงปุ่ม C กับ F ก็คือเลือก เซลเซียสกับฟาเรนไฮต์นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ตามนั้นสามารถ ตั้งโต๊ะได้หรือแขวนได้นะครับ ตัวนี้ ตั้งโต๊ะลักษณะนี้นะครับ ตัวชิ้นงานก็ดูเรียบร้อย ตัวเลขค่อนข้างสูง นะครับ มองได้ชัดเจนจากระยะไกล ตัวเลขวันที่เนี่ย ถ้าเทียบเป็นนิ้วจะอยู่ที่ ห้า นิ้วเลยนะฮะ วันที่ ตัวเลขแสดง ผลเวลานะครับ ห้า นิ้ว ส่วนตัวเลขที่แสดงผลเดือนกับวันนะครับ อยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ โอเค สำหรับนาฬิกา คิว เอช แอล ศูนย์ แปด ศูนย์ เอส ตัวนี้ก็คงจะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่อกันได้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ